วิธีการดูสตอรี่ไอจีคนอื่นโดยที่ไม่ให้เขารู้นะคะ ก็กดค้นหาไปใน Google นะว่า Instagram Rule นะคะ จากนั้นเนี่ยกดเข้าไปแล้วเข้าเว็บนี้เนาะหน้าตาจะเป็นสีชมพูสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลย ซึ่งจะเป็นการดูสตอรี่ดูโพสต์หรือว่าดูอะไรก็ตามนะคะ โดยที่มันไม่ระบุตัวตนเนาะ โดยที่เราเนี่ยจะต้องพิมพ์ให้ถูกนะคะ เป็นชื่อผู้ใช้ของเขาเนาะ ซึ่งเราจะต้องพิมพ์ให้ถูกเป๊ะๆถึงจะขึ้นมาได้นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วมีเงื่อนไขว่าบัญชีนั้นต้องตั้งเป็นสาธารณะจึงจะสามารถเปิดได้ อย่างอันนี้เป็นคนดัง เราก็กดค้นหาไปนี่เห็นไหมคะว่าสตอรี่ไอจีที่เขาลงเราก็สามารถเห็นได้ เพราะว่ามันเปิดเป็นสาธารณะเท่านั้นเนาะ รวมถึงโพสต์ด้วยก็สามารถดูได้เหมือนกัน สำหรับใครที่ไว้สำหรับจะเอาไปส่อง ใครก็ตามนะคะ เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เนาะ โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ สามารถดูผ่านGoogle ได้เลยนะคะนี่เราก็สามารถเห็นวิดีโอเคลื่อนไหวแบบนี้ได้เลย โดยที่เขาไม่รู้นะคะว่ามันไม่ระบุตัวตนเนาะว่าเรา ใช้บัญชีตัวไหนเพื่อไปดูเนาะก็เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับ สายสองสาย ตามติดแต่ไม่อยากให้เขารู้นะคะ ก็สามารถทำได้ตามนี้เลย สงสัยอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ หรือมีทริคที่ดีกว่านี้ก็สามารถแชร์เข้ามาในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ